อย่างแรกค่ะคืออยากได้มอไซค์อยู่แล้วแล้วก็เลย search YouTube แล้วก็เจอร้านเนี้ยค่ะก็เลยเข้าลองเข้ามาดู ดูจากความน่าเชื่อถือแล้วก็ดูจากศูนย์นะคะว่ามีความใหญ่น่าเชื่อถือแล้วก็มีการได้มีการติดต่อการเข้ามาก่อนเข้ามาศูนย์นะคะแล้วก็โทรครั้งแรกก็คือรับเลยสามารถให้คำตอบได้ชัดเจนนะคะก็เลยมาที่นี่ อย่างแรกที่บอกคือโทรครั้งแรกก็รับสายไม่แบบไม่รอช้าแล้วก็สามารถให้คำตอบได้ชัดเจนแล้วพอมาถึงศูนย์นะคะเซลล์ก็แนะนำดีแล้วก็ศูนย์ใหญ่มีความน่าเชื่อถือดีแล้วก็ให้ข้อมูลชัดเจนทุกอย่างทั้งเรื่องการชำระค่างวดหรือว่าของเกี่ยวกับรถคือครอบคลุมหมด ลองลองมานะคะอันนี้แบรนด์อาจจะเป็นแบบแบรนด์ใหม่ที่แบบคนไทยไม่ค่อยรู้จักแต่คือลองมาดูว่ารถเขาน่ารักแล้วก็เสียงแบบเสียงคือแบบชัดเจนขับไปแบบต้องมีความชื่นชอบสำหรับแบรนด์นี้แน่นอนค่ะ